ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลบัตรประชาชนหลุด จะเกิดอันตรายอะไรกับเราได้บ้าง และเราทุกคนต้องทำยังไง แล้วจะยังไงกันต่อล่ะ สวัสดีค่ะพบกันใน digital thailand กับเอิ้น Panraphee จากข่าวดังที่แฮกเกอร์ 9near ได้ข้อมูลของคนไทยไป แล้วก็บอกว่าจะปล่อยข้อมูลของคนไทย 55 ล้านคน ข่าวนี้ก็ทำให้หลาย ๆ คนตกใจ แล้วก็หลายคนก็เริ่มหันมาตระหนักถึงเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลกันมากขึ้น ซึ่งเอิ้นก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับ SMS มานะคะ ซึ่งใน SMS เนี่ยก็จะมีลิงก์ส่งมาด้วยให้กดไปดูต่อ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลามีลิงก์ส่งมาเนี่ยโดยเฉพาะทาง SMS เนี่ยเอิ้นจะไม่กดดูนะคะ แล้วก็มีข้อมูลมาให้ดูด้วย นี่ก็เป็นตัว SMS ที่ได้มานะคะ มีครบเลยค่ะ แต่ว่าเอิ้นขอเซ็นเซอร์ข้อมูลนะคะ ซึ่งจริงๆ ก็จะมีข้อมูลเลขบัตรประชาชน ชื่อสกุลที่อยู่เบอร์โทร ครบเลยค่ะ โอ้โห พอเห็น SMS แบบนี้เนี่ยก็กังวลนะคะ เพราะว่านั่นก็แปลว่าข้อมูลของเราเนี่ยได้ตกไปอยู่ในมือใครสักคนหนึ่งแล้วที่เราก็ไม่ได้คาดเอาไว้ว่าจะไปอยู่กับเขา แล้วตอนนี้ก็ไปอยู่กับใครแล้วบ้าง หลุดไปที่ไหนแล้วบ้างก็ไม่ทราบ แล้วจากนี้จะไปอยู่กับใครอีก หรือว่าจะเอาไปขาย แล้วถ้ามีคนไม่หวังดีเอาข้อมูลชุดนี้ไปสวมรอยเป็นเรา แล้วก็ไปทำธุรกรรมต่างๆ หรือว่าไปทำเรื่องที่ผิดกฎหมาย อันนี้ก็เดือดร้อนแน่นะคะ แล้วไหนยังจะต้องมากังวลเรื่องของแก๊ง call center อีก เอิญจึงชวนทุกคนมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ว่าการที่ข้อมูลหลุดเนี่ยจะเกิดอันตรายอะไรกับเราได้บ้าง แล้วเราจะต้องทำยังไง แล้วจะยังไงกันต่อ แต่ละหน่วยงานจะต้องทำอะไรยังไง แล้วองค์กรต่างๆ มีความพร้อมกันมากน้อยแค่ไหนกับการรักษาข้อมูลส่วนตัวของเรา ซึ่งเอิญก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาคุยกันถึงเรื่องนี้ แล้วก็ได้ไลฟ์กันไปเมื่อวันที่ 4 เมษายนค่ะ แล้วก็ได้ตัดบางช่วงบางตอนที่เป็นประโยชน์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องข้อมูลหลุดก็ไม่ใช่เพิ่งเกิดแค่วันนี้หรอกค่ะ จริงๆก็เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วแค่มากน้อยแตกต่างกันไป และก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วย ไปชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะที่เราจะคุยกัน ท่านแรกค่ะ อาจารย์ฝน คุณหน้าคุณตานะคะ คุยกับอาจารย์ฝนบ่อยเลย อาจารย์นรินทร์ฤทธิ์ เปรมอภิวัฒโนกุล ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ อุปนายกสมาคมความมั่นคงปลอดภัย ระบบสารสนเทศหรือว่าทีซ่านะคะ แล้วก็เจ้าของเพจอาจารย์ฝนสอนเองนะคะ อาจารย์ฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ฝนก็จะมาบอกด้วยว่าข้อมูลหลุดแล้วเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เดี๋ยวแนะนำอีกท่านหนึ่งค่ะ ดรโดมนะคะ อาจารย์โดมค่ะ ดรอุดมธิปก ไพรเกษตร นี่ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง pdpa เลยนะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Digital Business Consult จำกัด และนายกสมาคมผู้ตรวจสอบและให้คำปรึกษาการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไทยหรือ TPDPA ค่ะ มีเรื่อง pdpa คุยกับอาจารย์โดม ดรโดมได้เลยนะคะ ดรโดมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ฝนครับ
ค่ะ จากเรื่องที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ คือที่มาที่ไปเนี่ยที่เราชวนมาคุยกัน ก็เพราะว่าเคสของ 9near เนี่ยนะคะที่มีการข้อมูลหลุดไป 50 ที่เขาบอกว่า 55 ล้านรายชื่อ แต่จริงๆแล้วการที่มีประเด็นของเรื่องข้อมูลหลุดอ่ะมันมีหลุดกันมาได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว จะมากจะน้อยจากช่องทางไหนก็แล้วแต่ แต่มันก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่น่าตกใจเท่าครั้งนี้มาก่อน งั้นเรามาแบ่งคำว่าข้อมูลกันก่อนดีไหมคะ
อันนี้เรากำลังพูดถึงการแบ่งข้อมูลตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ต้องเข้าใจว่าข้อมูลส่วนบุคคลคือข้อมูลคนที่ยังมีชีวิตอยู่ คนตายไม่เกี่ยว แบ่งเป็น2กลุ่ม คือข้อมูลทั่วไปก็คือชื่อสกุลเบอร์โทรอีเมลที่อยู่อย่างเงี้ยเราเรียกว่าข้อมูลทั่วไป ข้อมูลอ่อนไหวคือพวกเชื้อชาติศาสนานะครับ ความคิดเห็นทางการเมือง ประวัติอาชญากรรมลายนิ้วมือม่านตาอะไรพวกเนี้ย ข้อมูลที่ทำให้เกิดการเลือกปฏิบัติได้ต่อตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล มากกว่าอีกคนหนึ่งเช่น ถ้าเรารู้สึกว่า คนนี้นะครับนับถือศาสนาแตกต่างจากเรา นะครับ เราก็จะ ไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยนะครับ
ถ้าข้อมูลหลุดมันอันตรายกับเรายังไงได้บ้างคะอาจารย์ฝน
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมี เรื่องของการที่เราจะเอาข้อมูลอย่างเงี้ยยืนยันตัวบุคคลว่าเราเป็นคนคนนั้นจริง โดยที่ว่าถ้าเกิดว่าสามารถบอกเลข 13 หลักได้ บอกวันเดือนปีเกิดได้นะฮะก็มีความน่าเชื่อถือได้ว่าน่าจะเป็นคนนี้ในการเข้ามาร้องขอบริการหรือว่าสมัครใช้บริการอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่ข้อมูลเหล่านี้มันหลุดออกไปเนี่ยนะฮะโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าคนที่เขาล่วงรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับเขาก็อาจจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปสมัครใช้บริการ ต่างๆนะฮะเขาเรียกว่า impersonation นะฮะก็คือว่าไปปลอมตัวเป็นเราอะนะครับ
สมมุติว่าข้อมูลที่ถูกขู่เนี่ย มันหลุดออกไปจริงๆ ตัวอย่างนี้หน่วยงานรัฐก็คือเคยเตือนออกมาว่า ตัวอย่างวิธีการที่มิจฉาชีพจะนำบัตรประชาชนไปทำผิดกฎหมาย ถ้าเขาได้เลขบัตรประชาชนนะคะ พร้อมกับรู้เบอร์โทร และถ้าสมมุติว่ารู้บัญชีธนาคารด้วยเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปโทรหลอก call center ของแบงค์ได้ แล้วก็ให้ไปขอปลดล็อก ให้ไปรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ ไปโอนเงินออกจากบัญชีก็ได้ อันนี้ตัวอย่างหนึ่งนะคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแนวที่พวกมิจฉาชีพนะฮะต่างๆ ก็จะใช้ข้อมูลเหล่านี้แหละฮะเขาเรียกว่ามา social engineering หรือว่ามาหลอกมาอำเรานะฮะโทรมาสวัสดีค่ะได้เบอร์คุณสมชายไหมคะหรือว่าอะไรเงี้ย
ถามอาจารย์ฝนต่ออีกนิดนึงค่ะว่า ถ้าข้อมูลเราหลุด ชื่อสกุลที่อยู่เบอร์โทรวันเดือนปีเกิด เลขหน้าบัตรประชาชน แล้วก็เลขเลเซอร์ข้างหลังด้วย มันจะอันตรายยังไงบ้างคะ
จริงๆจริงๆก็อันตรายอย่างที่บอกนะฮะว่ามันมีเรื่องของการที่ คนก็อาจจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปแอบอ้างนะฮะในการ สมัครใช้บริการหรือทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าถึงขั้นไอ้ตัวที่มีเลขเลเซอร์ข้างหลังด้วยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นธุรกรรมที่มีความสำคัญ สมัครบริการกับทางภาครัฐที่มันแบบสำคัญนะฮะคือไอ้เลขเลเซอร์ข้างหลังเนี่ยว่าเป็นขั้นสุด <chuckles> ของบัตรประชาชนแล้ว
การใช้เลข 13 หลักเนี่ยรู้ว่าเป็นแค่เลขประชาชนจริงหรือไม่แต่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร เพราะนั้นการที่ใช้เลขเลเซอร์ข้างหลังเนี่ยมันจะยืนยันตัวคนคนนั้นได้จริง ทีนี้เลขเลเซอร์ด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าหน่วยงานเดียวที่เก็บก็คือกรมการปกครอง หน่วยงานอื่นไม่มีสิทธิ์เก็บ หน่วยงานอื่นเนี่ยจะทำหน้าที่อาจจะมีการ เขียนนะครับ ซอฟต์แวร์เชื่อม API ในการเช็ค ว่าคนนี้จริงไหม นะครับแค่นั้นเองครับคือผมคิดว่ากรมการปกครองเนี่ยซึ่งเป็นคนออกเลขที่บัตรประชาชนให้พวกเราเนี่ยมีระบบ Security ที่ดีมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวกรมการปกครองเองเนี่ย ก็ระวังไม่อยากให้หน่วยงานต่างๆเนี่ย นะครับเอาข้อมูลไปใช้ ผิดวัตถุประสงค์
มีคำถามจากทาง Facebook มานะคะ ความปลอดภัยของคนไทยอยู่ตรงไหน ถ้าข้อมูลส่วนตัวยังหลุดได้เลย ชีวิตยิ่งอยู่ยาก ค่าครองชีพก็สูง แต่มิจฉาชีพจะครองเมืองอยู่แล้ว อยู่อย่างหวาดระแวงมาก ให้อาจารย์ช่วยตอบด้วยครับ
มีคนแอบอ้างเป็นตัวเราแล้วมาหลอกลวงเราเนี่ย จริงๆมันก็มีวิธีป้องกันอย่างแรกเลยคือใครโทรมาส่วนใหญ่ใช้เบอร์มือถือโทรเนี่ยแล้วอ้างตัวเป็นหน่วยงานเนี่ยต้องขอโทรกลับ
ค่ะแต่ขอเบอร์เขามักจะไม่ให้เบอร์โทรกลับอะค่ะ
พอไม่ให้โทรกลับก็แปลว่าเท่ากับหลอกถ้าให้เบอร์โทรกลับเนี่ยต้องเป็น02ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ต้องเป็นรหัส00อะไร034 035 036คืออย่างน้อยเป็นเบอร์บ้านหรือเบอร์ออฟฟิศอะใช่ไหมที่ไม่ใช่เบอร์มือถือแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าเราเองเนี่ย ต้องกลับไปตั้งคำถามที่สำคัญ นะครับว่า มีอีกกี่หน่วยงานในประเทศไทยที่มีข้อมูลแบบนี้ และเขาเก็บข้อมูลไว้ดีพอไหมถูกไหมฮะเขาเก็บข้อมูลมากเกินความจำเป็นหรือเปล่า
อันนี้เรื่อง pdpa แล้ว
กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย นะครับ ถ้าเราเองเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับรู้สึกว่านะครับเราข้อมูลที่เราถืออยู่เนี่ยนะครับหลุดออกไปทำให้เราเสียหายหรือไม่จำเป็นต้องหลุดละมีคนเก็บข้อมูลมากเกินความจำเป็นซึ่งเรามีสิทธิ์โดยชอบเขาไม่ให้
ค่ะ
นะครับหรือเมื่อถึงเวลาแล้วเขาเอาข้อมูลของเราเนี่ยไม่เก็บไม่ทำลายทีนี้ถ้าสมมุติว่าตัวหน่วยงานนั้นไม่ตอบสนอง หรือเราทราบว่าหน่วยงานนั้นเนี่ยทำข้อมูลหลุด นะครับเราก็ไปฟ้องนะครับทางแพ่งได้กรณีเราไม่ทราบเราก็อาจจะไปบันทึกประจำวันก่อน นะครับ
อืม
อย่างน้อยก็เป็นหลักฐานไว้นะครับวันหนึ่งที่มีค่าเสียหายก็ไปฟ้อง
ค่ะ
ทีนี้รู้สึกว่าถูกคนโทรคุกคามใช่ไหมฮะเราก็ไปฟ้องอาญาก็ไปที่ตำรวจก็แจ้งความดำเนินคดีไป นะครับแต่ถ้าเป็นทางปกครองก็คือว่าไปที่สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือสคส.นะครับ ก็ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ pdpc.or.th ทางปกครองเนี่ยก็เขาจะมีตัวสำนักงานรับเรื่องเสร็จเลขาก็จะส่ง กรรมการผู้เชี่ยวชาญกรรมการผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ก็จะพิจารณาแล้วก็วินิจฉัยลงโทษทางปกครองครับ ก็ลงโทษปรับก็ สูงสุด5ล้าน นะครับอย่างเคสเมื่อวานนี้เนี่ย ทางกรรมการผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าหน่วยงานรัฐที่ทำข้อมูลหลุดเนี่ยนะครับอาจจะโดนปรับเนี่ย3 ล้านบาทแต่คำถามที่สำคัญเนี่ยคือ
อืม ค่ะ
หน่วยงานนั้นเนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานรัฐ ใครเป็นคนจ่าย
นั่นสิ
ถ้าเป็นเอกชน
นั่นสิ
ถ้าเป็นเอกชนเรารู้ว่าใครจ่ายถูกไหมบริษัทจ่ายถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นหน่วยงานรัฐล่ะใครจ่าย
อืม อืม
ถ้าบอกว่าหน่วยงานจ่ายก็ภาษีเราอีกอ้าว
อืม
ก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เรากำลัง
เออมันก็วนกลับมา
วนกลับมาถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่า หน่วยงานรัฐเองเนี่ยนะครับตัวผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานต้องมีความรับผิดชอบเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เป็นภาระ ของหน่วยงานที่ต้องเอาภาษีของประชาชนมาจ่าย ถ้ามีการบกพร่องจากหน่วยงานนั้นจริง
อืม
จากประสบการณ์ที่ผมทำงานร่วมกับหลายๆหน่วยงานรัฐเนี่ยส่วน หนึ่งเข้าใจว่า PDPA คืออะไร แต่อีกหลายๆหน่วยงานเนี่ย ยัง ignore เรื่อง PDPA นะเพราะเข้าใจว่าเฮ้ย PDPA เนี่ยหน่วยงานรัฐไม่ต้องทำ
อืม
อันนี้คือเรื่องที่น่ากลัวที่สุดเลยนะเชิญครับเชิญครับ
มีคำถามจากทางบ้านมาพอดีเลยค่ะสอดคล้องกับเรื่องนี้เลยค่ะเขาถามว่าแล้วถ้าตรวจพบว่าหลุดจากหน่วยงานรัฐ กฎหมาย PDPA บังคับใช้ไหมครับก็ต้องบังคับใช่ไหมคะสอบถามอาจารย์ถึงวิธีการป้องกันว่าจะมีมาตรการกฎข้อบังคับอะไรบ้างสำหรับการเก็บข้อมูลลูกค้าหรือประชาชนเพื่อให้ปลอดภัยจากแฮกเกอร์รวมไปถึงการเข้าถึงข้อมูลนั้นๆด้วยครับ
เราอ้างอิงกับตัวกฎหมาย PDPA แล้วกันนะครับ ก็พูดในเชิงแบบ concept โดยรวมนะฮะว่าหลักการของ Security ต้องรักษาเรื่องอะไรบ้าง confidentiality integrity availability นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ พวกนี้นะฮะต้องมีกระบวนการเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยให้มันเหมาะสมอะไรเงี้ยนะฮะแต่ประเด็นคือที่อยากจะชวนคุยคือความพร้อมของหน่วยงานต่างๆ ที่มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนจริงๆนั้นเนี่ยนะฮะศักยภาพในการที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผล ในวันนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะฮะเพราะว่า เวลาเราจะพูดถึงความพร้อมเนี่ยมันต้องพูดถึง people process technology นะฮะคือหมายถึงว่ามีทั้ง3ส่วนคือบุคลากรก็ต้องมีพร้อมมีถึงเพียงพอนะฮะและ qualify ด้วยนะฮะซึ่งวันนี้เราก็ยังคุยกันอยู่ว่าบุคลากรด้านsecurity เนี่ยนะครับมันก็ยังขาดแคลนอยู่
อีกจุดหนึ่งที่เอิญเองก็เห็นว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวผู้บริหารเองเนี่ยแหละค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่สำคัญ <laughs> ใช่
ก็ต้องมีความเข้าใจตรงนี้ด้วย
จริงๆต้องเรียนคุณเอิญกับอาจารย์ฝน อย่างตัว pdpa กับ Cyber Security เนี่ย มันเป็นแฝดพี่แฝดน้อง
ค่ะ
ถูกไหมฮะเราเป็นแฝดพี่แฝดน้องกัน
อืมอืมอืม
ในแง่ของ pdpa เนี่ยเป็นเรื่องของสิทธิ
สมมุติว่าข้อมูลที่ถูกขู่เนี่ย มันหลุดออกไปจริงๆ เอาเป็นว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันมีอยู่ในมือใครคนใดคนหนึ่ง และอาจจะมีคนที่อาจจะเซฟไปอีกแล้วก็ได้ ซึ่งอันนี้ตอบไม่ได้เราก็ไม่ทราบเลยนะคะ แต่เรารู้แล้วล่ะว่ามันหลุดแล้วก็มีคนได้ข้อมูลไป คือ มันมีทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทร วันเดือนปีเกิดเลขประจำตัวประชาชน เอาล่ะ ถ้าสมมุติว่า มันมีการหลุดออกไปขนาดนี้55 ล้านรายชื่อเนี่ยค่ะ เราต้องเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนกันทั้งประเทศเลยไหมคะ ดร.ดอมคิดว่ายังไงคะ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าเริ่มต้นเนี่ย วิธีที่ประชาชนดูแลตัวเองได้ก่อน แล้วก็ง่ายสุดนะครับคือเปลี่ยน
ค่ะ
เบอร์มือถือจะทำให้โอกาสที่จะคนมาหลอกลวงเราเนี่ยก็จะลดน้อยลงถ้าสมมุติว่ามันหลุด55ล้าน เลขหมายจริง นะครับการเปลี่ยนเบอร์ เลขประจำตัวบัตรประชาชนเนี่ยอาจจะเป็นทางออก ของการ reset ปัญหาทั้งหมดในอดีตแต่ถามว่า มีต้นทุนมหาศาลในแง่ของการจัดการทั้งหน่วยงานคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไหม ผมว่ามีแน่นอนซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องพิจารณาเป็นทางเลือกสุดท้าย
มันถึงเวลาไหมคะที่เราควรจะต้องมา reset ทุกอย่างกัน แล้วก็คือเริ่มกลับมาคิดกันอย่างจริงจัง ว่าการรักษาข้อมูลเนี่ยโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐที่ถือข้อมูลละเอียดยิบเลยของประชาชนเนี่ย คือควรจะต้องมาจริงจังกันมากขึ้นกว่านี้ไหมคะ มาตรการต่างๆ
จากเหตุการณ์นี้นะผมอยากเห็นคนถูกลงโทษ เพื่อที่จะได้บอกว่ารัฐเนี่ยเอาจริงนะคือไม่งั้นเนี่ยกฎหมายคุณก็ออกมาก็กลายเป็นเสือกระดาษอีกนะฮะกฎหมายก็ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกนะครับแล้วผู้ปฏิบัติเองก็จะปฏิบัติแบบเดิมๆอ่ะเดี๋ยวเรียนตามตรงเลยนะเพราะว่าผมเองเนี่ยอยู่ในคณะกรรมการที่มีโอกาสนะได้คือหน่วยงานต่างๆในเวลาออกนโยบายอะไรต่างๆพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลข้อมูลการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลสารสนเทศอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะต้องส่งนโยบายและแนวปฏิบัติเนี่ยมาให้คณะผมตรวจเป็นคณะอนุกรรมการอยู่นะฮะซึ่งก็เห็นเลยฮะว่าโอ้โหตายแล้ว คือเอาตรงๆนะ เหมือนลอกข้อสอบกันมา100กว่าหน่วยงานเนี่ยมี3 pattern นะไม่อยากจะเอาเรื่องจริงที่น่าเจ็บปวดมาเล่าให้ฟังนะ แต่เป็นอย่างนี้จริงๆคือหลายที่เนี่ยทำแบบขอไปที คืออาจจะด้วยความที่ขาดความเข้าใจด้วย พอถึงเวลาบอกว่าเรื่อง security สำคัญไหมสำคัญ แต่เวลาคุยเรื่องงบประมาณนะ security โดนตัดงบประมาณก่อนเลย
ต้องเรียนงี้ปัญหา CISO ไม่มี DPO ก็ไม่มี หลายๆหน่วยงาน pdpa เป็นงานฝาก หน่วยงานรัฐเนี่ยไม่มีใครอยากเป็น DPO ไม่มีใครอยากเป็น CISO เพราะอะไรไม่มีตำแหน่งนี้แปลว่าไม่มีอัตราเงินเดือน ถูกไหมไม่มีค่าตอบแทนมีแต่ความรับผิดชอบมันไม่มีรับชอบส่วนใหญ่มันคือรับผิด
ไม่รับผิดใช่ <chuckles>
เพราะถ้ารับชอบมันต้องมีค่าตอบแทนถูกไหมฮะเอาเอกชนเนี่ยยังมีเงินเนาะกำหนดอัตรากำหนดตำแหน่งได้แต่พอเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยถ้าไม่มีการกำหนดอัตรากำหนดตำแหน่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีคนอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าไม่มี career path ปุ๊บก็ไม่มีใครอยากเป็นไง ถูกไหมครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนกันอย่างจริงจังนะอาจารย์เพราะท้ายสุดแล้วในอนาคตเนี่ยเรื่องแบบนี้มันจะมาอีกเรื่อยๆครับ
มีคอมเมนต์จากทางบ้านมา ช่วงเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ คุณ Uncle Charlie นะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ด้วยนะคะ ใช่เลยครับ ต้องสังคายนาแนวคิดและการจัดการของภาครัฐด้าน IT Security อย่างเร่งด่วน แต่ก่อนอื่น กรณี 9near ต้องมีผู้รับผิดชอบครับ จะปล่อยผ่านไม่ได้เป็นอันขาด คือมันแล้ว ผู้ที่เป็นผู้เสียหายคือเรียกร้องอะไรกับใครยังไงได้บ้างคะ
ครับก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราร้องเรียนที่สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับก็เข้าไปในเว็บไซต์ pdpc.or.th นะครับ แล้ว ก็มีแบบฟอร์มไปกรอกแล้วก็ร้องเรียนนะครับแต่ผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเองเนี่ย นะครับ ทราบแล้วล่ะว่าหน่วยงานไหนเนี่ยนะครับทำข้อมูลหลุด สิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปคือเขาจะมีมาตรการลงโทษ นะครับ หน่วยงานนั้นที่ทำข้อมูลหลุดหรือไม่ ส่วนประเด็นว่า แฮกเกอร์คนไหนเอาข้อมูลไป นะเป็นใครอันนี้เป็นหน้าที่ตำรวจเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการหาคนรับผิดชอบเนี่ยตอนนี้เราต้องรับผิดชอบว่าหน่วยงานไหนเนี่ยเก็บข้อมูลแล้วทำให้หลุด
แล้วถ้าสมมติว่าทราบแล้วว่าหน่วยงานไหนเป็นผู้ที่ทำข้อมูลหลุด มันยังไงต่ออะคะดร.โดม
สำนักงานก็ลงโทษใช่ไหมครับสำนักงานลงโทษถ้าเราไม่พอใจคำสั่งของสำนักงานเราก็ไปฟ้องศาลปกครอง ตัว ประชาชนที่ร้องเรียนเนี่ยนะครับขอยื่นศาลปกครองได้
ขอขอบคุณอาจารย์ฝนนะคะ แล้วก็ดร.โดมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาคุยกันวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็มาร่วมกันตอบคำถามนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการไลฟ์จัดรายการสดคุยกันเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ใครที่อยากดูฉบับเต็มๆแบบยาวๆละเอียดละเอียดก็ไปดูได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ